จุ๊บแจงวิมลพันธ์ประกาศข่าวเศร้าเลื่อนงานแต่งออกไปอย่างไม่มีกำหนด เรียกได้ว่าเป็นการเริ่มต้นชีวิตคู่ครั้งใหม่อีกครั้งสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่จุ๊บแจงวิมลพันธ์ ที่ก่อนหน้านี้ได้ควงคู่แฟนใหม่บอมดีกรีผู้กำกับเข้ารับพระราชทานน้ำสัง โดยสมเด็จพระสังฆราชณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารและกำลังจะจัดพิธีวิวาห์ปลายปีนี้ แต่ล่าสุดจุ๊บแจงวิมลพันธ์ประกาศข่าวเลื่อนงานแต่งออกไปอย่างไม่มีกำหนด โดยจุ๊บแจงวิมลพันธ์ได้กล่าวว่าตอนนี้ไม่มีกำหนดแล้วความจริงเราจะแต่งปลายปีแต่พอมาถึงวันนี้ตารางงานไม่ว่างกันเลย ก็ต้องเลื่อนไปอีกไม่มีกำหนดถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจนะเพราะเราได้พระราชทานน้ำสังจากสมเด็จพระสังฆราชมาแล้ว เราก็อยากเอาน้ำสังมาให้ผู้ใหญ่ที่เรานับถือได้รดน้ำอวยพรให้เรา แต่ในเมื่อมันยังแต่งไม่ได้ก็เลื่อนไปก่อนก็ได้ ตอนนี้ย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้วซื้อบ้านซื้อเรือนหออยู่ด้วยกันเลยอายุปูนนี้แล้วไม่ต้องคิดอะไรมาก ส่วนเรื่องลูกไม่มีแล้วไม่ได้อยากมีอายุขนาดนี้แล้วเราโฟกัสที่ความสุขของกันและกัน ดูแลกันดีกว่า